ถ้าคุณกำลังมองหาป้อมยามที่ทั้งแข็งแรงและกว้างแบบนี้เนี่ย นี่เลยค่ะ ป้อมยามรุ่น GB11 ขนาด 1.5 คูณ 1.5 เมตร ความสูงไม่ต่ำกว่า 2.4 ค่ะ ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจค่ะ และป้อมยามตัวนี้นะคะ กันน้ำ100%เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากันยังไง ผู้ช่วยค่ะ
สวยทุกนาทีที่เคย
แล้วหนึ่งตู้เนี่ย ลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ไปดูVTR กันเลยค่ะ
นี่คือป้อมยามสำเร็จรูปจาก The Easy House โครงสร้างเหล็กชุบกันสนิมทั้งหลัง แข็งแรง ทนแดด ทนฝน ผนัง sandwich panel กันความร้อน อยู่สบายแม้แดดแรง
ตัวผนังของป้อมยามเราใช้ระบบ sandwich panel เป็นแผ่นสำเร็จรูป 3 ชั้น ชั้นนอกเป็นเหล็กเคลือบสีอย่างดี ทนแดดทนฝนไม่เป็นสนิม ส่วนชั้นกลางเป็นฉนวนกันความร้อน ที่ช่วยลดอุณหภูมิภายในได้ดีมาก
วัสดุชนิดนี้ไม่เพียงแค่กันร้อนและเก็บเสียง แต่ยังช่วยหน่วงไฟหรือไม่ลามไฟ ขึ้นอยู่กับประเภทฉนวนที่ใช้ เช่น PU หรือ Rock Wool ซึ่งเป็นวัสดุกันไฟได้ระดับมาตรฐาน
ลูกค้าสามารถเลือกวัสดุที่เหมาะกับหน้างาน เช่น ต้องการกันไฟ 100%ก็เลือกเป็นร็อกวูได้ เพราะไม่ลามไฟแม้โดนเปลวไฟโดยตรง
ภายในพร้อมใช้งานทันที มีระบบไฟฟ้า แสงสว่าง ปลั๊กไฟ และโต๊ะทำงานครบ พร้อมติดแอร์หรือพัดลมได้ทันที ติดตั้งง่ายใน 1 วัน เคลื่อนย้ายสะดวก
หากลูกค้ามีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้มี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ